เป็นหนึ่งในกระเป๋าที่เท่ที่สุดในบรรดา Tech Sling Bag นะครับ มันคือกระเป๋าตัวใหม่จากแบรนด์ niid นะครับ niid อาร์ วัน เขาเรียกรุ่นนี้ว่า Mega ครับผม หน้าตาการดีไซน์การออกแบบและเทคโนโลยีและฟีเจอร์ต่างๆ ที่หลายคนติดใจมากๆ อันนึงอ่ะที่อยากบอกคือมันไม่ใช่เป็นแบบกระเป๋าใส่ MacBook แบบสลิงข้างเดียวที่แค่คิดขึ้นมาให้เสร็จๆอ่ะแต่คิดขึ้นมาให้ใช้จริงทุกคน ภายใต้กระเป๋าที่เท่และดูแบนขนาดนี้เป็น Tech Sling Bag ที่สมบูรณ์แบบมากครับ สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วนะครับ ผม วี สี่ สอง ห้า Degree ครับ วันนี้เราจะมารีวิวกระเป๋ากันครับ และต้องบอกว่าเป็นหนึ่งในกระเป๋าที่เท่ที่สุดในบรรดา Tech Sling Bag นะครับ มันคือกระเป๋าตัวใหม่จากแบรนด์ niid นะครับ niid อาร์ วัน เขาเรียกรุ่นนี้ว่า Mega ครับผม คือหลายคนอาจจะคุ้นเคยกับตัว niid อาร์ วัน ก่อนหน้านี้นะครับ ที่แบบเป็นกระเป๋าที่ได้รับความนิยมมากใน Kickstarter รวมไปถึงร้านของเราด้วยนะครับ ซึ่งจริงๆอ่ะแบรนด์ niid เขาบอกว่าเขาได้feedback มานานละว่าไอตัวกระเป๋าของเขาเนี่ยจริงๆมันใส่ได้ถึงตัว iPad สิบ นิ้วนะครับ และจริงๆลูกค้าอยากให้ใส่ตัว MacBook ได้นะครับ จนในที่สุดเขาก็ปล่อยตัวนี้ออกมานะครับ ชื่อรุ่นว่า Mega ซึ่งจะสามารถใส่ได้สูงสุดถึงตัว MacBook สิบสี่ นิ้วเลยนะครับ ตัวนี้เนี่ยคือเขาไม่ได้ทำให้มันใหญ่ขึ้นอย่างเดียวนะครับ แต่ว่ามันมีการอัปเกรดฟีเจอร์หลาย ๆ อย่างด้วยกันนะครับ ซึ่งต้องบอกเลยว่าจะเป็นตัวที่แบบได้เทคโนโลยีล่าสุดของตัว niid มาด้วยนะครับ ซึ่งตัวเนี่ยเขาก็มีเปิดในโปรเจกต์ Kickstarter อีกแล้วนะครับ ซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นของ niid เหมือนกันสำหรับใบนี้นะครับ มีคน funding ไปกว่า สิบ ล้านบาทเลยนะทุกคน คือโอ้โห คือไม่แปลกใจนะครับ เพราะว่าแฟนคลับ niid แต่จะชอบซีรีส์ อาร์ วัน มาก ๆ นะครับ และใช้คำว่าไซส์ที่ใส่ MacBook ได้เนี่ยหลายคนน่าจะรอคอยนะครับ แล้วเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าตัว niid เนี่ยจะทำให้แฟน ๆ นะครับสมหวังกันหรือเปล่าหรือเป็นยังไงไปชมครับ และก่อนจะไปดูนะครับ ฝากกด sub เป็นกำลังใจให้กับทีมงาน สี่สองห้า Degree ด้วยนะครับ รวมไปถึงตัว niid อาร์ วัน Mega ทุกรุ่นนะครับ จะสามารถซื้อได้ที่ สี่สองห้า degree dot com นะครับ หรือหน้าร้านทั้งหมดของเราครับ เรามาว่ากันเรื่องของตัว niid ก่อนนะครับ คือ niid เนี่ยหลายคนอาจจะเคยเห็นผมอะรีวิวเมื่อนานมาแล้วนะครับ น่าจะเป็นช่วงแบบโควิดเลยนะครับ จะเป็นตัวกระเป๋า อาร์ วัน นะครับ คือผมก็เห็นเขาตั้งแต่ตอน Kickstarter นะครับ แล้วรู้สึกทั้งอยากใช้แล้วก็อยากเอามาติดร้าน สี่สองห้า Degree มากๆนะครับ แล้วตอนนี้เราก็ได้ร่วมงานกันเรียบร้อยก็คือจะมีคอลเลกชันของ niid เนี่ยขายในแบบร้าน สี่สองห้า เยอะนะครับ จุดเริ่มต้นเขารู้สึกว่ากระเป๋าคอมในตลาดอ่ะมันแบบโฟกัสกันแค่การใส่อย่างเดียว ในเมื่อคนใช้บางคนเป็นแบบ entrepreneur เป็นผู้ประกอบการที่แบบมี inspiration หลากหลายทำไมแบบในแง่ของดีไซน์กระเป๋าที่เขาต้องใช้เป็นประจำอ่ะมันดูแบบธรรมดาธรรมดา เขาก็เลยเกิดแรงบันดาลใจอยากทำกระเป๋าเนี่ยที่มันสามารถตอบโจทย์ในเรื่องของดีไซน์ว่ายังตอบโจทย์เรื่อง functionality นะครับ และจริงๆในเรื่องของตัวกระเป๋าเนี่ยเขาก็เริ่มมาตั้งแต่ซีรีส์ของตัว Uno นะครับที่เป็นแบบตัวเป้มาก่อน แล้วก็จะเป็นตัว Fino ที่เป็นกระเป๋าสำหรับใส่กับตัวเสื้อสูทได้นะครับ แล้วก็ออกมาเป็นตัวซีรีส์ อาร์ วัน นะครับ ที่เป็นตัว Sling Bag ที่ใส่ iPad Pro สิบเอ็ด ได้นะครับ ซึ่งซีรีส์ตัวนั้นเนี่ยจริงๆ ถือว่าเป็นหนึ่งในซีรีส์ที่ประสบความสำเร็จที่สุด จนกระทั่งปีที่แล้วเนี่ยเขาออกคอลเลกชันตัวนี้ออกมาเป็น Black Label ซึ่งหลายคนอ่ะชอบความเป็น อาร์ วัน อยู่แล้วในเรื่องของฟีเจอร์หน้าตานะครับ ตัวนี้เขายกระดับเรื่องของตัววัสดุขึ้นมาให้ออกเป็นตัวนี้ และสำหรับตัวล่าสุดในซีรีส์ อาร์ วัน ก็ออกมาเป็นรุ่นนี้คือรุ่น Mega นั่นเองนะครับ จริงๆ แบรนด์ niid เนี่ยเราจะได้คุยกับคุณเจสันนะครับ ซึ่งเป็นหนึ่งใน co-founder ของแบรนด์ niid อีกทีหนึ่งนะครับ อันนี้เราเคยเจอตัวจริงนะครับ แล้วก็มีการพูดคุยมาตลอดนะครับ ซึ่งคุณเจสันนะตอนนั้นเคยมาอัปเดตกับเราทีหนึ่งว่าปีนี้เขาจะมีตัวใหม่ออกมานะครับ ซึ่งก็คือตัว อาร์ วัน รุ่น Mega แบบใส่ MacBook ได้นะครับ ตอนนั้นเป็นวิดีโอคอลผมนี่ปรบมือ เพราะว่าในฐานะคนที่แบบใช้ niid อาร์ วัน มาเองอะรู้เลยว่าจริงๆอะหลายคนอะจะอยากได้ไซส์ MacBook เพราะว่า อาร์ วัน มันเป็นกระเป๋า iPad เราพกแบบทั้งหมดไม่ได้บางคนต้องใช้คอมจริงๆไง อาร์ วัน มันมีความพิเศษและความลงตัวในแบบของมันอะหน้าตาการดีไซน์การออกแบบและเทคโนโลยีและฟีเจอร์ต่างๆที่หลายคนติดใจมากๆ ตัว niid ตัวอื่นๆเนี่ยมันไปตอบโจทย์ด้านอื่นที่มันไม่ได้เหมือนกับ อาร์ วัน แล้วเข้าใจว่าหลายคนชอบรูปลักษณ์แบบนี้ที่จะสะพายอยู่ข้างหลัง แต่ขอไซส์ MacBook ได้ไหม มีคอนเซปต์อันนึงของตัวเนี่ยที่ผมว่าน่าสนใจมากๆนะครับ คือเขาทำไซส์ MacBook ขึ้นมาใช่ไหมแต่ทุกคนลองดูเทียบกันสองอันเนี่ยคือมันใหญ่ขึ้นแค่นิดเดียวนะครับ ถ้าเป็นคำของคุณเจสันเนี่ยคือมันจะใหญ่ขึ้นแค่ หนึ่งถึงสอง นิ้วนะครับ ความสูงขึ้นมานิดนึงนะครับ หรือว่าระยะความกว้างก็เพิ่มขึ้นมานิดนึง แต่ว่าเขาบอกว่าความจุของใบเนี่ยที่แบบเป็นเวอร์ชั่นใหญ่ที่สุดอะคือเกือบเกือบเท่าตัวเลยนะครับ เมื่อเทียบกับใบนี้ อันนี้คือสิ่งที่เขาพยายามจะสื่อออกมาว่าถ้าเขาจะทำกระเป๋า MacBook จริงๆเนี่ย niid ไม่อยากแค่แบบเอาไปทำให้ใหญ่ขึ้น แต่เขาอยากตีความคอนเซปต์แก้ปัญหาการใช้งาน และมีดีไซน์ที่แบบเอาไปตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ของแฟนคลับ niid อีกทีหนึ่งเบื้องต้นนะครับ จริงๆคำว่า Mega สำหรับซีรีส์นี้เนี่ยที่มันจะแตกต่างจาก อาร์ วัน ก่อนหน้านี้หรือ อาร์ วัน Black Label ครับ คือเขาตีความว่ามันสามารถใส่ตัว MacBook สิบสี่ นิ้ว หรือ Notebook สิบสี่ นิ้วได้นะครับ ขนาดจะสามารถใส่ตัวแล็ปท็อปได้พอดีเลยนะครับ หรือว่าใส่กับตัว ดี เอส แอล อาร์ นะครับ แล้วก็มีเลนส์สองเลนส์ใส่เข้าไปได้นะครับ เขาตีความว่ามันเป็นกระเป๋า Gadget Tech Sling Bag นะครับ ที่สามารถใส่ได้ใหญ่ขึ้นนะครับ คือเหตุผลคนที่แบบเขาจะใช้ Sling Bag หรือ Messenger Bag เนี่ย ความแตกต่างจริงๆ คือความกระชับตัว เวลาเคลื่อนไหวเดินปั่นจักรยานหรือแบบวิ่งไปมาอะไรเนี่ย มันจะอยู่ชิดกับตัวเองไม่แกว่งไปแกว่งมา มันจะพอดีกว่า ซึ่งตัวนี้เป็นรุ่น MacBook ที่ยังตอบโจทย์นั้นอยู่ เดี๋ยวผมจะเล่นให้ดูนะครับเรามาเริ่มกันที่ส่วนของดีไซน์กันก่อนนะครับ มันเป็นดีไซน์ signature นะครับของ niid อาร์ วัน อยู่แล้วนะครับ ที่จะมีขีดเฉียงๆแบบนี้ แต่ว่าแน่นอนหลายๆคนที่ซื้อตัว niid ไปเนี่ยคือชอบรูปลักษณ์แบบนี้นะครับ มันไม่ใช่กระเป๋าคอมแบบบวมๆหนาๆอะไรเงี้ยที่แบบมันมีซิปอะไรพวกนั้น niid ทุกรุ่นจะจริงจังเรื่องดีไซน์นะครับ คือเรื่องดีไซน์คือต้องมาก่อนนะครับ และ อาร์ วัน เป็นหนึ่งในดีไซน์ที่แบบ ตอบโจทย์คนทั้งโลกคนไทยก็ชอบมากๆ ลายสามเหลี่ยมอันเป็นเอกลักษณ์แบบนี้ แต่ภายใต้หน้าตาแบบนี้ก็จะเต็มไปด้วยฟีเจอร์ที่ซ่อนมาเป็นอย่างดีนะครับ รวมไปถึงมันจะได้ในเรื่องของความบางด้วย NIID ทุกตัวจะบางครับ บริเวณข้างๆอย่างเงี้ย คือมันจะอยู่ประมาณ ห้า เซนนะครับ อันนี้คือเวอร์ชั่นแบนสุดของมันนะครับ จริงๆอ่ะผมมีอีกใบหนึ่งที่แบบเอาไปลองใช้เกือบๆ สองสาม อาทิตย์ละ อันนี้มีจุของแล้วแบบขยายไซส์บางส่วนนะครับ แต่ภายใต้การใส่ของครับ คอนเซปต์ของ NIID อาร์ วัน คือมันจะคงรูปลักษณ์กับความบางไว้เสมอ คือ shape กระเป๋าจะไม่เสีย แล้วคุณจะไม่รู้สึกว่ามันหนาเถอะทะขึ้นมา มันจะมีความแบบแบนอยู่ในการออกแบบของเขาเลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นอะไรที่คนใช้ NIID อาร์ วัน เนี่ยจะชอบมากๆนะครับ จะรู้สึกว่าเป็นกระเป๋าที่แบบมันแนบชิดติดตัวนะครับ แล้วก็ไม่เทอะทะนะครับ ตัว NIID อาร์ วัน นะครับ ภายใต้ความเท่ของมันใช่ปะมันจะมีความเรียบไปด้วยนะครับ มันจะเป็นกระเป๋าสไตล์ซ่อนซิปนะครับ คือใช้คำว่าเวลาดูหน้าตาเนี่ย คือคุณจะไม่เห็นซิปเลยนะครับ ในมุมนึงอ่ะคือเขาบอกว่ามันกันขโมยนะครับ ถ้าโจรเนี่ยเขาก็จะคุ้นเคยกับกระเป๋าซิปทั่วไปเขาก็จะแงบอะไรพวกเนี้ยนึกออกไหม NIID อาร์ วัน ซิปมันอยู่ตรงไหนเขาก็ไม่อยากใช้เวลามาขโมยอะไรแบบนี้นั่นคือวิธีคิดของเขานะครับ ซึ่งตัวการเปิดเนี่ยก็จะโดนซ่อนไปตามจุดต่างๆ เดี๋ยวเราเล่นให้ดูทั้งหมดอีกทีนะครับ และในเรื่องของสีนะครับเขาออกมา สาม สีด้วยกัน ตัวแรกเนี่ยคือ Grey Shadow Grid นะครับ มันก็จะเป็นสีโทนเทาๆ แนวคาร์บอนคาร์บอนหน่อยนะครับ และตัวเนี้ยเราจะเห็นเป็นตัวเส้นๆที่เหมือนเป็นลายผ้า มันเป็นกระเป๋าที่จะไม่ดูเรียบเกินไปนะครับ มันจะดูมี layer แต่ภายใต้ภาพรวมเนี่ยคือใช้ง่ายนะครับ เพราะว่าตามหลักแล้วมันอยู่ในโทนแบบเทาเข้มๆไปถึงดำอีกทีหนึ่งนะครับ แล้วรอบเนี่ยเขาปล่อยใบนี้ออกมานะครับ มันชื่อ Black Jaguar นะครับ ก็จะเป็นโทนสีดำที่มันจะดูมินิมอลนะครับ หลายคนอาจจะหาไปใส่กับสูทหรือว่าใส่กับเชิ้ตทำงาน ตัวเนี้ยก็จะดูมีความ tech น้อยลงแต่ดูความเรียบหรูมากขึ้นนะครับ แล้วรอบนี้เขาจะมีใบหนึ่งนะครับพิเศษเพิ่มเติมเข้ามาก็คือจะเป็นตัวกันกรีดนะครับ ก็คือจะเป็นวัสดุ cut proof นะครับ ผิวตรงเนี้ยก็คือจะสามารถกันมีดกันเลยพวกนี้ได้ ตัวเนี้ยก็จะแบบราคาสูงกว่าอีก สองตัวหนึ่งสำหรับใครที่ต้องการการปกป้องนะครับ เนื่องจากการกรีดมันไม่ขาดเนี่ยเวลาเราจะไปเกี่ยวไปโดนไปขูดอะไร หรือเอาไปใช้ outdoor จริงๆเนี่ยใบเนี้ยก็จะแบบทนทานมากๆนะครับ เป็นออปชั่นพรีเมียมในซีรีส์นี้อีกทีหนึ่งนะครับ ซึ่งต้องบอกว่าถ้าใครเคยใช้สมัย อาร์ วัน ของรุ่น iPad ที่เป็นตัวแรกเนี่ยคือความรู้สึกมันเปลี่ยนไปเยอะ ดังนั้นคือตอนนี้ อาร์ วัน มันไม่ใช่เป็น feel กระเป๋า tech อย่างเดียว แต่มันยังมีความหรูหราความพรีเมียมเสริมเข้าไปด้วยนะครับ ก็สมกับแบบตัวดีไซน์ของเขากับวัสดุที่คุณจับแล้วคุณจะชอบมากๆนะครับ ผมว่าคอลเลกชันเนี่ยทำมาตอบโจทย์แฟนคลับ Apple คนใช้ MacBook หรือว่าคนใช้โน้ตบุ๊กได้เป็นอย่างดีนะครับ คือเหตุผลที่ลูกค้าชอบ NIID ในเรื่องของหน้าตามันจะเป็นความเท่นะครับ คือ อาร์ วัน Series เนี่ยเป็นกระเป๋าที่ใส่แล้วแบบมันจะไม่ได้เหมือนกับเราไปทำงานอย่างเดียวครับ คือถ้าเราไปดูวิดีโอโปรโมทเขาอ่ะเขาคิดถึงแบบคนที่แบบมีไลฟ์สไตล์แบบ กระโดดข้ามรั้วอะไรเงี้ยเอาเอาเป็นทุกซีรีส์อะ อาร์ วัน อยู่ดีๆก็ต้องวิ่งแล้วก็กระโดดเนี่ย Mega ก็เอาอีกแล้วกระโดดข้ามรั้วอะไรพวกเนี้ยแต่คือมันเป็นแบบ feeling ว่าเฮ้ยแบบคุณเป็นแบบ artist นะ คุณเป็นแบบ creative creator อะไรเงี้ยแม้เราจะทำงานแบบตามออฟฟิศแต่จริงๆกระเป๋าควรโชว์ความเป็นตัวเองได้มากๆ ดังนั้นภายใต้ความสามารถที่มันสามารถใส่พวกแบบตัว MacBook Gadget อะไรได้เนี่ยมันแบบให้ความสำคัญกับเรื่องดีไซน์ค่อนข้างสูงนะครับเป็นกระเป๋าคอมที่ดูไม่เหมือนกระเป๋าคอมนะครับมีความ street fashion ที่มีความเท่อันเป็นเอกลักษณ์ของ NIID ครับคราวนี้มาดูเรื่องการใส่นะครับ นอกจากดีไซน์ที่โดดเด่นมากนะครับ เรื่องการใส่ก็ถือว่าเป็นเอกลักษณ์พิเศษของ NIID อาร์ วัน ด้วยนะครับ คุณเจสันก็ใช้คำหนึ่งครับ เขาเรียกมันว่า intuitive access storage นะครับ คือช่องใส่ที่สามารถเข้าถึงแบบสัญชาตญาณได้ คือเขาบอกว่าแบบกระเป๋าบางทีเนี่ยไปแบ่งช่องข้างในเยอะๆ เวลาเปิดต้องทำความเข้าใจ เขาแบบน่าจะคิดในเรื่องของการแบบใช้งานที่เหมือนว่าคุณไม่ต้องใช้ความเข้าใจหรือพยายามจะควานหาแค่แบบเอามือล้วงไปปั๊บก็จะเจอของที่อยากใช้เลย จริงๆ คือช่องแบบที่อยู่หน้าสุดจะซ่อนอยู่บริเวณนี้นะครับ แฟนคลับ อาร์ วัน จะรู้จักดีจะเป็นช่องหน้า ซึ่งซ่อนซิปอยู่บริเวณด้านในและสามารถเปิดออกมาได้นะครับ มันจะเป็นช่องที่แบบมีความเป็นสามเหลี่ยมนิดนึงนะครับ จากประสบการณ์ผมไปใช้จริงเนี่ย ตรงเนี้ยมันก็ไม่ค่อยใส่อะไรได้มากนะครับ แต่แทบไม่เป็นปัญหาเลยเพราะว่าของส่วนใหญ่เนี่ยจะใส่เข้าไปในช่องนี้ จริงๆ อย่างที่เหมาะสมนะครับ อย่างช่องเนี้ยควรใส่อะไรที่เป็น quick access ก็อย่างเช่นตัวหูฟังเนี่ยที่เราจะหยิบขึ้นมา หรือว่าแบบหมากฝรั่งอะไรอย่างเงี้ย ก็ใส่บริเวณเนี้ยแล้วลองคิดภาพคือเหมือนแบบเวลาเราสะพายติดตัวปั๊บก็หยิบปึ๊บแล้วก็ล้วงขึ้นมาได้เลยอะไรเงี้ย คือกระเป๋าใบเนี้ยผมว่าตอนใช้จริงมันจะอยู่ข้างหลังบ่อยกว่า แต่เราสามารถหมุนมาข้างหน้าเพื่อหยิบของได้นะครับ ของบางอันอาจจะมีเศษไปอยู่ตรงนี้บ้าง แต่ว่าค่อนข้างแบบสะดวกมากๆนะครับ แล้วก็อย่างไอ้ตัวนี้ที่มีตั้งแต่รุ่นที่แล้วนะครับ จะเป็นที่ใส่ตัวกุญแจนะครับ ถ้าใครแบบใช้เป็นแบบตัวลูกกุญแจอะไรแบบเนี้ยเราก็คล้องแล้วก็ดึงปรื๊ดไปไขได้เลยนะครับ บางแบรนด์อาจจะทำที่เกี่ยวไว้เฉยๆ แล้วเราต้องมาปลดล็อกนะครับ แต่ตัวนี้ก็คือคิดมาให้แล้วว่ามันควรมีสายสลิงแบบนี้นะครับ คืออย่างตัว Black Jaguar เนี่ยเป็นตัวที่ผมเอาไปใช้ในชีวิตประจำวันจริงๆ อันนี้คือจะให้ดู สอง อันนี้คือยังไม่ใส่กับใส่แล้วนะครับ อย่างช่องหน้าถ้าผมใช้เองบางทีผมมีใส่แบบพวกมันคือตัว Accessory MagSafe อะไรของ Morph อะไรอย่างนี้ หรือว่ายาดมนะครับ ซึ่งไม่รู้ทำไมต้องมี สอง อันนะครับว่าแบบลิปมันเนี่ยมันเป็นช่อง Quick Access อะหยิบของหยิบเร็วๆอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยสะดวกนะครับ ใส่ในนี้ได้หมดเลยนะครับ แล้วก็ปิดไปนะครับ ของผมใส่หมดนี่นะ แล้วเวลาปิดเข้าไปจริงๆอะ ที่ NIID เขาตั้งใจแทบจะทุกรุ่นอ่ะคือเขาจะคุมทรง คือบางทีเวลาเราใส่ของเข้าไปเยอะ shape มันจะเสียมันจะตุงขึ้นมาพวกเนี้ยเนี่ยให้เทียบกันใส่น้อยใส่มากทรงสวยอยู่นะครับบอกแล้วใบนี้มันต้องเท่นะครับดังนั้นความเท่จะสำคัญ เสร็จปั๊บเนี่ยจริงๆ NIID เขาก็จะมีในเรื่องของตัวช่องนะครับเพิ่มเข้ามาตรงนี้ก็จะแบบเปิดขึ้นมาให้ใส่ ซึ่งอันนี้จะเห็นว่ามันจะมีซิปและซิปมันจะโดนซ่อนผ่านตรงนี้เสมอนะครับก็เป็น option ว่าแบบเราอยากจะใส่อะไรที่มันแบบ ให้มันปลอดภัยนะครับ แบบใส่ของที่แบบต้องเก็บมากขึ้น อย่างตรงนี้ก็แล้วแต่นะครับ บางคนอาจจะใส่แบบสมุดโน้ตเอาไว้อะไรเงี้ยประมาณนี้ คือแยกช่องกันนะครับ แล้วก็เก็บเอาไว้ซ่อนนะครับ อย่างผมใช้เองนี่เหมือนจะไม่ค่อยได้ใช้นะ ไหนใส่อะไรไว้ นามบัตรนะครับ เอานามบัตรมาใส่ตรงนี้ พูดตรงๆนะ ช่องเนี้ยใส่แล้วแบบมันปลอดภัยมากเลยนะ เพราะว่าลืม คือใส่จนลืมเลยก็จำไม่ได้ว่าใส่อะไรนะครับ แต่ว่าใส่ช่องนี้ไว้นะครับ แล้วมันจะซ่อนอยู่ข้างในอีกทีหนึ่งนะครับ แล้วทีนี้ก็มาถึงช่องหลัก ช่องหลักและเป็น signature ของตัว niid อาร์ วัน ตั้งแต่รุ่นเก่าแล้ว คือเปิดตรงนี้ แล้วจะเป็นแบบ magnet นะครับ ไอ้ feeling magnet เนี่ย หลาย ๆ ครั้งเราจะไม่เจอกันในกระเป๋าผู้ชายถูกปะถ้าเป็นกระเป๋าถือผู้หญิงเราจะเจอ แล้วบางทีมันก็สะดวก แต่กระเป๋าถ้าเป็น gadget หรือ tech bag ของผู้ชายเขาไม่ค่อยใช้ เพราะบางทีมันเหมือนแบบไม่ secure ไม่ปลอดภัยพออะไรเงี้ย มันส่วนใหญ่จะทำเป็นซิปมากกว่า แต่ว่าของ niid อ่ะเขาดีไซน์มาดีว่าคือเขาทำเป็น magnet แต่พับ อันนั้นเรื่องฝนตกไม่ต้องห่วง คือมันลงตรงนี้แน่ ๆ แล้วกระเป๋าเนี่ยเป็น water repellent แบบดีด้วย magnet คือมันเร็วทุกคน คือการจะเปิดซิปอะทุกคนดูนะ มันคือเปิดแล้วก็ อย่างนี้ถูกปะแต่ว่าถ้าเป็น magnet อะคือมันจะเปิดมาแล้วก็เข้าไปหยิบของได้รวดเร็วมากๆตามสัญชาตญาณ อันนี้เป็นอะไรที่ชอบมากที่ตั้งแต่รุ่นแรกๆแล้ว แล้วตัวเนี้ยด้วยการที่มันเป็น magnet พอเปิดมามันก็จะเป็นช่องหลักที่จะต้องใส่อีกทีหนึ่ง คือไอ้ช่อง MacBook ที่พูดถึงเนี่ยคือเขาจะมีช่องบริเวณด้านในตรงนี้ครับ แล้วก็จะมีการทำตัวผ้าไมโครไฟเบอร์นะครับกันรอยให้เรียบร้อยนะครับ ดังนั้นตัวนี้เป็นของใหม่ที่มีมาในรุ่นนี้ก็คือถ้าเกิดมี MacBook อันนี้ของผมไซส์ สิบสี่ นิ้วนะครับ หรือว่า สิบสาม นิ้วรุ่นเก่าๆเนี่ยหรือว่าโน้ตบุ๊กที่ไซส์เทียบเท่า ก็ใส่เข้าไปช่องนี้ได้เลยนะครับ ชิ้นนี้เป็นรายละเอียดเล็กๆนะทุกคน บางแบรนด์เวลาเป็นกระเป๋าถูกๆอ่ะช่อง MacBook เขาแยกแต่เขาไม่ทำผิวให้นะครับ มันก็เปลืองแหละ มันใช้วัสดุ สอง ชิ้น แต่พูดตรงๆนั้นniidไม่เคยแคร์นะครับ เขาอยากจัดวัสดุกี่ชิ้นเขาทำตามใจนะครับ แล้วกระเป๋ามันจะราคาสูงหน่อย แล้วก็มีตัวนี้ทุกคนมันเป็นแบบตัว strap นะครับที่จริงๆดึงได้มาล็อกอีกทีหนึ่งนะครับ คือในมุมนึงอ่ะมันก็ดีตรงที่แบบ Mac มันจะอยู่เป็นที่ใช่ปะแล้วคงจะมีเหตุการณ์อะไรบางอย่างที่คุณแบบอย่างเงี้ย มันก็จะไม่หล่นออกมา ซึ่งจริงๆตรงเนี้ยผมว่าถ้ามันเทียบเท่าอ่ะก็คือ iPad Pro สิบสองจุดเก้า ที่ก่อนหน้าเนี่ยรุ่นที่แล้วยังยังไม่ตอบโจทย์ใช้ได้ถึง สิบเอ็ด นิ้วนะครับ แล้วจริงๆผมว่า feeling เนี่ยมันเหมาะกับ iPad ด้วยนะ คือเวลาเราใช้ iPad บางทีเราไม่อยากใช้เป้ เราอยากได้อะไรที่เป็นกระเป๋าที่แบบ sling bag อะเหมือนออกไปแล้วมันไม่ใช่แบบโอ๊ยต้องไปทำงานขนาดนั้น เราแบบอยากจะสะพายแล้วขึ้นรถไฟฟ้าเดินไปนู่นนี่ หยิบ iPad มาเอาปากกาขีดขีดเขียนเขียนตามไอเดียเนี่ย feeling ตัวนี้ตอบโจทย์มากก็ใช้ช่องเดียวกันได้นะครับ ภายใต้ช่องเดียวกันตรงเนี้ยจริงๆเขาจะมีบริเวณด้านหน้าอีกนะครับที่แบ่งช่องให้ ซึ่งตรงเนี้ยจะเป็นช่องที่แบบไว้ใส่ของอื่นๆนะครับ โดยพื้นฐานก็อาจจะถ้าเกิดใช้กับ MacBook นะก็ใช้ iPad สิบ นิ้วก็มาใส่ช่องข้างหน้าอีกทีหนึ่งนะครับ แล้วก็ตัว MacBook เนี่ยไว้ใส่ช่องข้างหลัง แบบนี้นะครับให้มันอยู่คู่กันแบบนี้ตอนผมใช้จริงอะผมไปใช้ตัว iPad mini ไงก็จริงๆรูปแบบก็จะเป็นแบบนี้เลยแยกกันนะครับแล้วก็บริเวณตรงนี้นะครับเขาจะมีช่องบริเวณด้านหน้าเป็นช่องตะข่ายนะครับที่แบบมันมีซิปด้วยนะครับมีให้สองช่องด้วยกันบางคนอาจจะเอาหัวชาร์จอะไรอย่างเงี้ยมาใส่ก็ใส่ตรงนี้ได้นะครับข้อดีของอันเนี้ยทุกคนจะเห็นว่าแบบเออถ้าเราใส่ MacBook เข้าไปใช่ปะมันก็จะไม่มาเจอกับไอ้ตัวพวกหัวชาร์จตรงนี้โดยตรงนะครับมีช่องคั่นเอาไว้นะครับและตรงเนี้ยมันจะมีช่องข้างในอีกทีหนึ่งที่ตอนแรกผมใช้เองอ่ะผมไม่รู้นะแต่ว่าไปนั่งดูรีวิวละเอียดถึงเข้าใจว่ามันมีชิ้นนี้อยู่ด้วยนะครับหลายคนก็อาจจะมองข้ามมันไปคือซ้ายขวาบริเวณด้านในตรงเนี้ยเขาจะมีตรงผ้าสแปนเด็กนะครับช่องบริเวณทางซ้ายทางขวาอีกทีหนึ่งนะครับแล้วมันคงเอาไว้เสียบอะไรได้บางคนอาจจะมีขวดน้ำเล็กๆก็มาเสียบตรงนี้ได้หรือแบบอาจจะไปเสียบปากกาอะไรพวกนี้คือภายใต้ตรงเนี้ยรูปแบบหน้าตาแบบเล็กสุดของเขาอ่ะคือไซส์นี้ก็คือจะเป็นไซส์ห้าเซนติเมตรอันนี้เราใส่ตัว MacBook ไปแล้วเดี๋ยวผมใส่ iPad อีกสักอันหนึ่งแล้วกันอันนี้คือไซส์แบบใส่ MacBook แล้วก็ใส่ iPad เข้าไปนะครับซึ่งเป็นไซส์บางสุดของเขาทีเนี้ย niid อาร์ วัน อ่ะจะมีฟีเจอร์พิเศษ มันขยายไซส์ได้นะครับและใช้คำว่ารุ่น Mega การขยายไซส์เนี่ยเขาก็พัฒนาขึ้นจากเดิมด้วยเขามีจุดขยายไซส์ให้สองจุดนะครับ จุดแรกอยู่ตรงนี้ ซึ่งเมื่อก่อนอ่ะมันจะเป็นผ้าที่แบบดึงดึงยืดยืดตัวนี้เขาพัฒนาเขาใช้ตัวล็อกของแบรนด์ Duraflex นะครับเขาเรียกมันว่า slide lock นะครับความหมายคือนี่คือมันเป็นล็อกแบบสไลด์อ่ะแปลว่าตอนที่คุณจะนั่นอ่ะคุณไม่ต้องมาดึงปรับสายอะไรพวกเนี้ยคุณปลดเลยบางคนอาจจะคุ้นจากกระเป๋าเดินทางที่แบบบางทีเราดึงขยายไซส์แล้วเราต้องมาดึงสายไหมให้มันขยายตัวนี้ใช้วิธีปลดล็อกเอาปั๊บ ขยายขึ้นมานี่ มันจะขึ้นมาเป็นประมาณ สิบเอ็ดเซนติเมตรนะครับที่แบบขยายขึ้นสำคัญคือเขาจะมาขยายช่องกลางตรงเนี้ยช่องกลางเราจะใส่ได้เยอะขึ้นแต่ว่าตัวเนี้ยในเมื่อทำ Mega นะครับคุณเจสันก็พูดไว้แล้วว่าอยากจะให้มันพิเศษมากๆนะครับให้มันอัปเกรดไปอีกเขาก็ทำจริงๆก็คือเขามีช่องขยายไซส์เพิ่มเติมแบบเวอร์ชันสิบมีตัวปลดล็อกเพื่อเร็วแล้วนะแล้วมีขยายไซส์รอบที่สองอีก แบบนี้อันนี้คือเหมือนแบบขยายให้มันกลายมาเป็น Messenger Bag ให้มันหนาคุณอยากบางคุณก็เก็บซิปไปติดล็อกเข้าไปถ้าคุณอยากหนาอยากใส่ของเยอะก็ใส่แบบนี้ได้แล้วผมเปิดนี้ให้ทุกคนดู ทุกคนเห็นความต่างปะนี่นี่คือช่องเต็มของมัน ใหญ่ขึ้นเยอะมากและอันเนี้ยคือไซส์เต็มที่เขาบอกว่าใหญ่กว่ารุ่นเก่าเกือบเท่าตัวกว้างไซส์เนี่ยจริงๆตามที่เขาบอกคือใหญ่ขนาดใส่ กล้อง ดี เอส แอล อาร์ บางรุ่นและเลนส์ได้อีกสองอันเขาจะมีตัว Camera Cube ขาแยกนะครับให้เราสามารถเอาเข้าไปใส่แล้วกล้องเข้าไปใส่ข้างในได้เลยตัวนี้สามารถใช้เป็นกระเป๋ากล้องได้แต่ไม่ได้ใช้ได้กับทุกตัวนะครับจริงๆแบรนด์ก็มีลงสเปคไว้ให้ว่าเป็น Canon รุ่นไหน Nikon รุ่นไหนที่แบบสามารถใส่ได้นะครับอย่างตัวนี้ความหนามันแบบเนี้ยขวดน้ำดูไซส์ขวดน้ำนะคือแบบผมยัดเข้าไปยังได้เลยมั้ง เนี่ยคือได้ถึงประมาณเนี่ย Mac หนึ่ง iPad หนึ่ง ขวดน้ำหนาหนึ่งนะครับ และจริงๆก็ยังจุได้อีก เจ๋งมากคุณเจสัน คุณทำได้ดีมากครับ อันนี้ผมแบบประทับใจนะครับ คือผมรู้อยู่แล้วแหละว่าคุณจะต้องทำขยายไซส์ แต่ไม่คิดว่าคุณจะทำสอง step ให้แบบนี้นะครับ แล้วเขาก็จะมีช่องสุดท้ายนะครับ ที่จะเป็นช่องแบบติดตัวนะครับ อันนี้คือตามหลักมันนับเป็นช่องลับนะครับ เวลาสะพายมันจะแนบติดตัว ดังนั้นจะเป็นช่องที่ปลอดภัยที่สุดในกระเป๋านะครับ ซึ่งจริงๆเขาก็แนะนำให้ใส่ของที่แบบต้องการความปลอดภัยสูงสุด อย่างเช่นอย่างเงี้ยกระเป๋าตังค์นะครับ ก็จะต้องใส่ตรงนี้นะครับ เพื่อให้แบบมันติดตัวตลอดเวลา ถ้าใครเอาไปต่างประเทศพาสปอร์ตนะครับ เงินใส่ในช่องนี้ เดี๋ยวผมให้ดูความต่าง นี่ ตอนนี้เราจะเหมือนมี สามไซส์พอดีทุกคน อันนี้คือไซส์เริ่มต้นนะครับห้าเซนติเมตร อันนี้ step สองนะครับ คือก็ไม่ถึงกับ step สองหรอกผมยังไม่ได้ขยายไซส์เต็มแต่ผมใส่ของมาไง ก็ประมาณ สิบเอ็ด เซน และตัวนี้ไซส์ใหญ่สูงสุด สิบห้าเซนติเมตร คือจริงๆ อย่างตอนผมใช้เองอะไอช่องซิปอย่างเงี้ยผมเปิดมาเสียบ Kindle เอาไว้อะไรเงี้ย สะดวกมากเลย มันแบบจัดเป็นสัดเป็นส่วนเดียว แล้วตรงนี้ผมก็ใส่ accessory อะไรนิดๆหน่อยๆของผมนะครับ ตรงนี้จะเป็นเวอร์ชันบางแล้วแบบตัวด้านหลังอันนี้ผมใช้เองคือเนี่ย คือที่ใส่นามบัตรอะไรเงี้ย หรือว่าแบบพาสปอร์ตนะครับ ใส่ไว้ช่องด้านหลังแล้วมันแบบเป็นระเบียบอะคือผมเป็นคนกระเป๋ารกไง ใครเคยดูคลิปเก่าๆจะรู้ แต่ใช้คำว่าผมไม่เคยพลาดในการหยิบหูฟังอีกเลยนะครับ เพราะว่าทุกอย่างมันอยู่ตรงนี้อยู่แล้วนะครับ จะหยิบหูฟังปั๊บใส่ปุ๊บก็แยกสัดส่วนกันชัดเจนนะครับ คือจริงๆอ่ะตัวนี้พอมันได้ไซส์เนี่ยครับแบรนด์เขาคิดถึงเรื่องของแบบการแบบใส่กับกล้องไปด้วยนะครับ กล้องอย่างเงี้ยอาจจะเหมาะกับแบบให้มีตัว Camera Cube ไปใส่ แต่ก็แล้วแต่นะ เพราะว่าหลายๆคนก็รู้ว่า mirrorless แบบบางทีมันก็แบบทนแล้วถ้าเราไม่ได้ไปใส่กับอย่างอื่นก็พอใส่เข้าไปได้ หรือว่า GoPro ดี เจ ไอ Pocket เลยพวกเนี้ยจริงๆใส่เข้าไปช่องหลักได้เลยนะครับ แต่บางคนอาจจะไม่ได้พกเต็มขาแต่ใส่ช่องหน้าก็เป็นไปได้นะครับ หลายคนอาจจะคิดว่ามันจบแล้วใช่ไหมช่องเยอะขนาดนี้มันพอแล้วหรือเปล่า ยังไม่จบ เพราะว่าภายใต้ทั้งหมดที่ทุกคนเห็นนะ มันมีช่องลับในช่องลับ อันนี้ชอบตั้งแต่ใบแรกนะครับ ทุกคนจะดูไม่ออกว่าช่องเนี่ยมันอยู่ที่ไหน แต่ความจริงก็จะมีการซ่อนช่องสุดท้ายเอาไว้นะครับ ใช้ปลดล็อกนะครับ ตัวนี้เหมือนเดิมนะครับ Duraflex ตัวสไลด์ล็อกนะครับ แล้วก็ มีช่องนี้ทุกคนเห็นปะ โอ้โห คืออย่างนี้ช่องเนี่ยมันมีตั้งแต่รุ่นที่แล้วละ มันเอาไว้ใส่ขวดน้ำไว้ใส่ร่ม ได้เอาไปใช้จริงชอบมาก ผมชอบมากที่มันสามารถมีช่องแยกในการใส่ขวดน้ำได้ ไม่ว่าจะเป็นขวดน้ำเราซื้อขวดน้ำของเราเองเนี่ย แล้วก็ใส่แยกไปอย่างนี้นะครับ ถ้าเกิดมันมีอะไรรั่วอะไรพวกนี้ก็ไม่ไปยุ่งกับอะไรข้างใน ซึ่งผิวกระเป๋ามันเป็น repellent อยู่แล้ว รุ่นก่อนนั้นเนี่ยเขาจะเป็นช่องลับที่ยัดเข้าไปเลยถูกไหมครับ แต่ว่าตอนเนี้ยพอมันเป็นรุ่น Mega ช่องลับมันจะใหญ่มาก เขาเลยทำล็อกให้ด้วย เขาจะใช้คำว่าเป็น semi lock ก็คือเหมือนแบบปิดกันของไหลออกมาเฉยๆ แต่ไม่ได้ล็อกตาย ช่องลับจริงๆอ่ะเขามีให้สองฝั่งเลยครับ ที่สามารถเข้าไปได้ แต่ผมเข้าใจว่าตอนใส่จริงๆอ่ะคงจะใส่ช่องใดช่องหนึ่ง เพราะว่ามันน่าจะมาเกยกันเพียงแต่ว่าถ้าของที่เราใส่มันไม่หนามากก็จะใส่สองช่องคิดว่าได้นะครับสำหรับช่องใส่ก็จะมีประมาณนี้นะครับ ต้องบอกว่าแบบจริงๆแบบ niid อาร์ วัน Mega เนี่ยภายใต้หน้าตาที่ดูเรียบๆแบบเนี้ยช่องใส่เขาครบเครื่องมาก แล้วสังเกตว่าทุกๆช่องที่ออกแบบมาจะมีการคิดมาให้แล้วนะครับ ว่าจะให้เอาไปใช้ยังไง ไม่ได้ใส่มาเยอะๆเกินๆเฉยๆ แต่ได้รับการออกแบบมาเป็นอย่างดี ให้มันตอบโจทย์ในการใช้ชีวิต ต้องบอกว่าภายใต้กระเป๋าที่เท่และดูแบนขนาดนี้เป็น Tech Sling Bag ที่สมบูรณ์แบบมากครับ เราคุยเรื่องดีไซน์หน้าตาใช่ไหมครับที่เป็นเอกลักษณ์แล้วก็การเก็บที่แบบเห็นบางๆ แบบนี้คือเก็บได้เยอะนะครับเขายังมีไฮไลท์อีกตัวหนึ่งคือการสวมใส่ของเขาที่มาพร้อมกับความบางนะครับอ่ะรีวิวนี้ผมอาจจะต้องยืนนิดนึงนะครับใบเนี่ยครับจริงๆมันเป็นกระเป๋าที่การใส่มันเท่มากนะครับ niid เนี่ยไม่ใช่กระเป๋าที่คุณจะไปใส่เอออย่างนี้ฮะก็ก็ก็ใส่ได้ คือการใส่ที่เท่นะครับคุณก็ต้องมาสะพายอย่างนี้ก่อนนะครับ แล้วตัวล็อกเนี่ยตัวล็อกคุณปลดล็อกนะครับพรึบ อย่างนี้นะครับ ยังไม่พอคุณต้องมี อึ๊บอย่างนี้ด้วยนะครับ นี่คือการใส่ niid อาร์ วัน ที่ถูกต้องนะครับ ผมจะบอกอันนี้ได้ว่าตัวล็อกเนี่ยเขาทำมาตั้งแต่รุ่นแรก แต่เขาบอกว่าพัฒนามา สาม รอบนะครับ นี่คือ Gen สาม ของเขาแล้ว และ Gen สาม เนี่ยเขาพัฒนาให้เหมาะกับไซส์ Mega คุณเจสันก็บอกเลยว่าปัญหาของตัวไซส์ Mega เนี่ยที่เขาทำให้มันจุได้เยอะ คือน้ำหนักมันจะเยอะ ซึ่งผมได้ลองเล่นแล้วก็เจอก่อนที่คุณเจสันจะพูดใน Kickstarter แต่เรามองตรงกัน ว่าเขาแก้ปัญหาเรื่องน้ำหนักเนี่ยผ่านวิธีการสวมใส่ให้กระเป๋ามันกระชับตัวมากขึ้นนะครับ คือตัวล็อกของรุ่นเนี้ครับเขาเพิ่มเติมชิ้นนี้มาคือมันสามารถขยับได้ทุกคน ถ้าใครเคยใช้ niid อาร์ วัน ตัวเก่าจะรู้ว่ามันจะขยับตรงนี้ไม่ได้ คือภายใต้การใส่อย่างเงี้ยสมมติเวลาเราใส่ใช่ปะสวมเข้าไปใช่ไหมตรงเนี้ยตอนใส่ครั้งแรกมันอาจจะรู้สึกถ่วงน้ำหนัก ซึ่งจริงที่เขาแนะนำคือแบบคุณควรจะดึงปรื๊ดให้มันกระชับติดตัวแบบนี้ อย่างนี้นะครับ คือมันจะมีความเป็น sling bag แบบชิดกับตัวเองมากๆ พอมันชิดกับตัวเองแบบเนี้ย จากที่ผมทดสอบมันเบาลง ผมอยู่ท่าเนี้ย ได้ประมาณชั่วโมง ชั่วโมงครึ่ง สองชั่วโมงก็ไหวอะไรเงี้ย คือถ้าใครใช้ในชีวิตประจำวันแบบนั่งรถไฟฟ้าไปทำงานอะไรพวกเนี้ยได้ ภายใต้ตรงเนี้ยแบรนด์เขาจะมี accessory เสริมเป็น shoulder pad ที่สามารถซื้อเพิ่มได้ถ้ารู้สึกมันบาด น้อง พี เอส บางคนก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันจะบาดไหล่หรือเปล่า แต่อย่างผมใช้ ผมไม่รู้สึกนะ ผมคงไม่ใส่เพิ่มผมอยากได้ความบางมากกว่า ทุกคนดูความนิ่งของมันสังเกตปะผมพลิกตัวเนี่ยมันจะขยับแค่นิดเดียวเท่านั้นนะครับ อันนี้คือพร้อมจะไปกระโดดข้ามรั้วได้นะครับ เดี๋ยวลงออฟฟิศผมก็จะกระโดดข้ามไปขึ้นวินมอไซค์อะไรเงี้ย ก็คือแต่คล่องตัวมากๆนะครับ แล้วการจะปลดล็อก อย่างนี้ แล้วก็หยิบออก คุณจะใช้ niid คุณต้องปลดอย่างนี้นะครับ คุณจะข้ามหัวอะไรไม่ได้นะครับ แล้วอย่างที่ให้ดูตะกี้คือกระเป๋าพอใส่มันจะมีความ slim แน่คือคอนเซปต์ของ niid เลยว่าจริงๆเป็นกระเป๋าที่บางและติดกับตัวมากๆนะครับ แม้จะใส่ได้ถึงไซส์ macbook ก็ตามนะครับ เขาคิดมามากกว่านั้นอีก แล้วผมไม่เชื่อผมจะได้ใช้จริง คือชิ้นนี้ ชิ้นเนี้ยถ้าจำไม่ผิดเหมือนรุ่นของตัว iPad ก็มี แต่พอเป็นตัว MacBook มันมีโอกาสได้ใช้เยอะ เพราะว่าอย่างเงี้ยสมมติผมถึงออฟฟิศใช่ปะผมปลดล็อกไปเรียบร้อยแล้ว แต่ว่าเดี๋ยวต้องเดินไปไหนมาไหนนะครับ การจะมาสะพายเท่ๆเนี่ยก็ไม่ควรทำบ่อยเกินไปนะครับ มันจะดูอวดนะครับ ก็ ถือเอาก็ได้ ซึ่ง make sense มาก make sense มากๆ เพราะน้ำหนักมันเยอะไง ในนี้มี MacBook กับ iPad เราจะสะพายไหล่ตลอดมันก็ปวด แล้วตัวเนี้ยเขาใช้เป็นตัวผ้ายางที่แบบลบคมให้เรียบร้อยนะครับ เวลาถือเนี่ยคือไม่ได้บาดนิ้วนะครับ จับแล้วมันถนัดเนี่ย แล้วก็ยกแบบนี้แข็งแรงนะครับ คือดีไซน์ดีอ่ะ ใครจะไปคิดว่ากระเป๋าทรงเนี้ยบางๆ จะเก็บอย่างนี้เอาไว้นะครับ ผมจะบอกอันนี้ด้วยเขาภูมิใจมาก คือตัวเนี้ยตัวสายรอบเนี่ยเขาทำตัวปลดล็อกไว้ให้นะครับ น่าจะมีสองฝั่งเลย ความหมายที่เขาพยายามบอกเราก็คือ จริงๆตัวเนี้ยไม่ว่าคุณจะเป็นคนถนัดมือซ้าย หรือว่าถนัดมือขวานะครับ สามารถปลดล็อกให้ตัวสายเนี่ยไปอยู่ในตำแหน่งที่คุณถนัดได้เลยนะครับ คือ อันนึงอ่ะที่อยากบอกคือมันไม่ใช่เป็นแบบกระเป๋าใส่ MacBook แบบสลิงข้างเดียวที่แค่คิดขึ้นมาให้เสร็จๆอ่ะ แต่คิดขึ้นมาให้ใช้จริงทุกคน เพราะทุกคนเนี่ยจะต้องมีคำถามว่ามันจะหนักเกินใช้จริงไหม ฉันจะกลับไปใช้เป้หรือเปล่า ผมคิดอย่างนั้นเหมือนกัน อันนี้ใช้มาสองอาทิตย์ละ ได้ใช้จริง ผมยังไม่กลับไปใช้เป้ เป็นตัวที่ใส่ MacBook ใส่ iPad แล้วแบบใช้จริงได้ครับ บริเวณด้านล่างนะครับจะมี signature ของ niid ตัวหนึ่งนะครับ ก็คือจะเป็นตัวปลดล็อก คือเราเห็นกันว่าเป็นตัวขยายไซส์ใช่ไหมครับ กับกันตรงเนี้ยจริงๆสามารถเอาไปใส่ขาตั้งกล้องได้นะครับ หรือว่ามีอะไรเป็นแท่งๆ เป็นไม้ตะบองอะไรก็เอามาติดตรงนี้ได้นะครับ มันเป็น feeling กระเป๋า คือฝรั่งบางทีเขาชอบตัวที่แบบที่รัดที่มัดในส่วนของตัวกระเป๋า เวลาเป็น backpack เขาจะชอบมีอะไรแบบนี้ มันทำให้เราสามารถแขวนใส่อะไรได้มากขึ้นอีกทีหนึ่งนะครับ สวยครบจบในตัวเดียวนะครับ niid อาร์ วัน Mega สำหรับตัว niid อาร์ วัน Mega นะครับ ผมอยากจะสรุปอย่างหนึ่งว่าสมการรอคอย ในมุมหนึ่งคือผมต้องรีวิวสินค้า แต่อีกมุมหนึ่งผมก็พูดในฐานะแฟนคลับตัวน้อยๆของ niid คนหนึ่งนะครับ ที่ก็รอดูเหมือนกันว่าถ้าเขาทำไซส์ Mega แบบจะออกมาเป็นยังไงนะครับ คือมุมแรกอะทุกคนก็คิดคล้ายกันแหละว่าคือทำให้มันใหญ่ขึ้นเพื่อให้ใส่ MacBook นะครับ อย่างโจทย์เรื่องน้ำหนักที่มันจะเป็นปัญหาใหญ่ เขาก็แก้หาวิธีใช้ให้คนสามารถเอาไปใช้จริงๆ โดยที่ไม่เสียรูปลักษณ์ของ niid แล้วก็ยังตอบโจทย์คนใช้ MacBook มากๆ อันนี้ผมเข้าใจว่าเหมือนเป็นไฮไลท์ของแบรนด์ niid อีกทีหนึ่งว่าเวลาเขาจะทำ Product ขึ้นมาชิ้นหนึ่งอ่ะเขาจะเริ่มตั้งแต่การดีไซน์ และเขาจะคิดถึงเรื่องประสบการณ์การใช้สูงมากๆนะครับ ก็ต้องบอกว่า อาร์ วัน Mega ก็ยังถือว่าเป็น signature ของเขานะครับ สมกับที่เป็นซีรีส์ อาร์ วัน ของเขาจริงๆนะครับ หรือจะเรียกได้ว่าเป็นกระเป๋า Tech Sling Bag ที่เท่ที่สุดที่หาได้ณตอนนี้แล้วครับ เท่าที่ผมเข้าใจนะครับ ตอนนี้แฟนคลับ niid หลายคนก็น่าจะแบบหาตัวนี้ไปใช้ ผมเข้าใจว่ายอดจองตัวเนี้ยก็คือตกประมาณ สี่ถึงห้า พันใบแล้วนะครับ ถือว่าได้รับความนิยมมากๆนะครับ แล้วต้องบอกลูกค้า สี่สองห้า ตัวนี้ซื้อกับทางร้านของเราได้นะครับ ก็ทางออนไลน์นะครับ สี่สองห้า degree ดอท คอม นะครับ หรือที่หน้าร้านของเราทุกสาขานะครับ ตัวนี้เราจะเอาตัวจริงไปให้ลองจับลองใส่ลองนั่นกันว่าตรงกับที่ผมพูดหรือเปล่านะครับ ยังไงก็ฝากด้วยนะครับ อย่าลืมนะครับ จะซื้อ gadget ต้องที่นี่เลยนะครับ สี่สอง ห้า degree dot com รีวิวชัด คัดของดี สั่งง่าย สั่งไว ได้ของชัวร์ครับ
เย้
ฝากน้องด้วยนะครับ
ฝากด้วยนะครับเดี๋ยวไม่มีโบนัส
ฝากด้วยครับ